ว้าว มี Pop It หลายอันเลย แปลกจัง ฉันว่ามันเสียแล้ว ฉันกดไม่ได้ แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ ฟีบี้หยุดดมได้แล้ว มันกินไม่ได้สักหน่อย เธอผิดแล้ว Pop It อันนี้มันทำมาจากเยลลี่ และมันก็อร่อยมากด้วย ว้าว โชคดีจัง มันไม่เหลือแล้วอ่ะ ฉันกินเร็วมากเลย เธอกำลังมองอะไรอยู่ล่ะ ตาเธอแล้ว บางที Pop It ของฉันอาจจะเป็นเยลลี่ด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ มันแข็งเกินไป มันคือช็อกโกแลต ฉันโชคดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก ไว้ช็อกโกแลตของโปรดฉันเลย แถมยังมีขนมอยู่ข้างในด้วย ฉันก็อยากลองบ้าง ฝันไปเถอะฟีบี้ ฉันไม่แบ่งเธอหรอก
What?
มีอา มีสีเต็มหน้าเธอเลย ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันลบมันออกแป๊บเดียว
Yes!
ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่ฉันกับข่าวดี ฉันสงสัยจังว่า Pop It ของฉันทำมาจากเยลลี่หรือช็อกโกแลตนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ทั้งคู่ มันคือ Pop It ของจริง เจ๋ง เรามาเล่นกันเถอะโอ้ยสนุกจัง ใช่เลยมาเล่นกัน ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบ นี่เป็นข่าวดีเลย แต่ทำไมเราถึงได้คนละกระป๋องล่ะ ไม่รู้สิ แต่ฉันว่ามาลองกินกันเถอะ เป็นไงบ้างฟีบี้ ฉันไม่เข้าใจเลย มันตกลงมาใส่ตาของเธอจังๆ นั่นตลกดี ฉันไม่เห็นมีอะไรตลก ฉันว่ากระป๋องมันว่างเปล่าแล้วล่ะ ยังดีที่อย่างน้อยฉันก็ได้กินสักอัน ก็แค่นี้แหละ ตาเธอแล้ว ถึงเวลามาดูกันแล้วว่าอะไรอยู่ในกระป๋องของฉัน ฉันหวังว่ามันจะเยอะกว่าของเธอนะ มาดูกัน เป็นไปไม่ได้ กระป๋องมันไม่มีตูดอะไม่มีขนมด้วย แดนนี่ ดูบนโต๊ะก่อนสิ มันอยู่นี่ไง ฉันพลาดไปได้ยังไง ฉันว่ามันมีหลายชิ้นเลย และมันดีกว่าชิ้นเดียวแน่นอน ยินดีด้วยเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ฉันน่าจะสูดผงเครื่องปรุงเข้าไปน่ะ ฉันอยากจาม ฉันจะจาม ตอนนี้เริ่มได้ ฉันจามอีกแล้ว เธอเป่าขนมของเธอออกไปแล้ว เอาไม่นะ มีอาอย่าทำพลาดเหมือนฉันนะ เชื่อฉันเถอะ ฉันรู้วิธีจัดการกับอาหาร ว้าว มันเยอะขนาดไหนกัน ไม่จบสักที ในกระป๋องมีเป็นร้อยชิ้นเลย ว้าว เธอไม่ว่านะถ้าฉันจะลอง แน่นอนสิว่า อย่าเข้าใกล้ขนมของฉัน ฉันกินด้วยตัวเองได้ เธอไม่ต้องช่วย ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอกินมันเข้าไปหมดได้ยังไง ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ดูเหมือนมีคนสำลัก ถึงเวลาช่วยมีอากันแล้ว รอแป๊บนะฉันก็จะช่วยเธอเดี๋ยวนี้ ขอบคุณมากแดนนี่ เธอนี่เพื่อนแท้เลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโค้กทำไมมันถึงพุ่งกระฉูดแบบนี้ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มีคิดแคทกี่อันกันเนี่ย ฉันว่ามันมีไม่เยอะนะ แค่10 ชิ้นเอง ไม่เลว แต่ฟีบี้มีแค่อันเดียวเองขี้แพ้ แต่ฉันเชื่อว่ามันอร่อยเหมือนกัน ระวังหน่อย ไม่เห็นต้องโยนขยะใส่ฉันเลย เอาว้าว ช็อกโกแลตเป็นชั้นๆ เยี่ยมไปเลย และฉันก็ชอบวอฟเฟิลมากๆเลย เธอทิ้งเศษมันใส่เรา โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆนะ ก็พวกเราจะเอาคืนที่หลัง <laughs> รอเลย แต่มีอาต้องกินช็อกโกแลตของเธอแล้ว ฉันว่านี่เป็นความคิดที่ดีเลย ว้าว เป็นวิธีที่เร็วและฉลาดมากที่เธอเอาที่ห่อออกเจ๋ง ก็พวกมันไม่มีประโยชน์ ฉันสนใจแค่ช็อกโกแลต แต่ดูเหมือนว่ากินด้วยมีและส้มไม่ได้ งั้นฉันจะกินโดยไม่มีพวกมันละกัน ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ โอ้ รสชาติดีจริงๆ นี่มันอร่อยเหาะไปเลย ไม่มีอะไรหยุดฉันได้แล้ว มันคือช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลกเลย มารยาทของเธอหายไปไหนนะมิอา เธอดูไม่เป็นเหมือนตัวเองเลยนะ โอ้หล่นมาอันนึง ต้องเอามันออกไปโดยด่วน ฉันไม่อยากมีปัญหากับเธอ ถูกแล้วที่เธอกลัวแดนนี่ ใครก็ตามที่พยายามจะขโมยขนมของฉันจะต้องถูกลงโทษ แดนนี่ ตั้งสติหน่อยสิ เธอยังต้องกินช็อกโกแลตอีก100 อันนะ ฟีบี้พูดถูก เริ่มได้แล้ว จะกินแบบธรรมดาไม่ได้ เราต้องใช้วิธีพิเศษ นี่มันชุดช่างหรือเปล่า ขอบคุณ ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ เธอไม่เคยเห็นสิ่งก่อสร้างแบบนี้มาก่อนแน่ๆ มันดูมหัศจรรย์มาก ฉันต้องใช้บันไดเพื่อจะไปถึงยอด เยี่ยม มันคืออิฐก้อนสุดท้ายแล้ว และไม่ต้องขอให้ฉันลงนะ เพราะวันนี้มันเจ๋งมากเลย ถ้าเธอไม่อยากลงก็ตามใจ มันยิ่งดีกับพวกเราเลยโทษทีนะแดนนี่ แต่ตึกของเธอจะกำลังจะถล่ม ถล่มแล้ว เอาไม่นะ เธอทำมันลงไป ฉันพยายามหนักมาก มันไม่มีทางเลือก เราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช็อกโกแลต และเราก็ไม่เสียใจด้วย มันคุ้มค่ามาก ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กินขนมเยอะๆแบบนี้อีก ฉันอยู่นี่ หวังว่าพวกเธอยังไม่ได้คิดถึงฉันนะ ฉันรู้สึกวิงเวียน ดีนะที่ฉันใส่หมวกกันน็อก เธอนี่ตลกจัง ในที่สุดฉันก็ได้เยอะที่สุดสักที หมากฝรั่ง100ห่อแต่พวกเธอล่ะ ได้กี่อันกัน แดนนี่ได้แค่อันเดียวเอง ตลกจัง ฉันไม่คิดงั้น ฉันว่าไม่เห็นมีอะไรตลกเลย ดูสิ มันมีหมากฝรั่งหลายอันเลยในซองเดียว เยี่ยมไปเลย มีอาโทษทีฉันไม่คิดว่ามันจะโดนเธอ งั้นก็มาเริ่มกันเถอะ ฉันจะแสดงให้พวกเธอดูการกินหมากฝรั่งของจริงมันเป็นยังไง มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่ทิ้งขยะไปทั่ว เธอนี่เจ้าระเบียบชะมัดเธอไม่น่าตีฉันเลย เธอทำอะไรน่ะแดนนี่ มันดูประหลาดมากเลย แต่มันสะดวกมาก แค่ไม่กี่วินาทีฉันก็เอาหมากฝรั่งเข้าปากฉันได้หมดแล้ว และตอนนี้มาดูกันว่าฉันจะเป่าลูกโป่งได้ขนาดใหญ่เท่าไหน ว้าว เธอน่าจะทำงานในละครสัตว์นะ ฉันหวังว่ามันเป็นคำชมนะ ถ้าเป็นงั้นก็ขอบคุณมีอา เก่งมาก มันเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของมีอาแล้ว ว้าว เธอเอาที่ห่อออกได้ภายในพริบตาเลย เจ๋ง มันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับฉัน แถมฉันยังดูดหมากฝรั่งเข้าปากได้ด้วยเหมือนที่ดูดฝุ่นด้วย ว้าว ลูกโป่งลูกมันเริ่มเลย ฉันว่าถึงเวลาเจาะมันแล้วโทษทีนะมีอา แต่ฉันห้ามตัวเองไม่ได้นะ ไม่นะ เธอทำอะไรลงไปแดนนี่ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย น่าจะเป็นเพราะหมากฝรั่งปิดตาของเธออยู่นะสิดูเหมือนมีอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับฉัน นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันต้องเอามันกลับขึ้นที่เดิม มันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ ฉันไม่สนความผิดของเธอ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว ถึงเวลาบริหารกล้ามเนื้อปาก ระวังหน่อยฟีบี้ เธอเกือบทำโต๊ะพังเนี่ย ฉันกำลังพลาดไปนะ แต่พอดีฉันกำลังรีบเอาที่ห่อออก โทษทีนะ ปากเธอเป็นยางยืดเหรอ มันเก็บอาหารได้เยอะขนาดไหนกันนะ ไม่เอานะ มันปกติมากเลยไม่ใช่เรื่องยาก ฟีบี้ เธอกำลังจะไปไหน หยุด ฉันจับเธอไว้ได้แล้ว แดนนี่ไม่มีประโยชน์แล้วลูกโป่งของเธอมันใหญ่เกินไป แต่ยังมีทางออกอยู่นะ เธอต้องยิงลูกโป่งให้แตก เป็นความคิดที่ดีเลย ฉันว่าฉันทำได้ เธอยิงพลาดอะขอฉันลองหน่อย เธอแน่ใจเหรอ ลูกโป่งฉันแตกแล้ว มันได้ผล แต่ตอนนี้เธอกำลังตกลงมา โอ้ฉันพยายามจะรับแล้วนะ เธอพลาดอีกแล้ว โทษทีฉันพยายามเต็มที่แล้ว ขอบคุณ แล้วเข้า ฉันต้องโชคดีแน่ๆ แล้วเข้าแมชชีนอย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ ฉันอยากได้อะไรอร่อยๆลูกกวาดสกิเทิลเย้ วันนี้โชคอยู่ข้างฉัน ฉันน่าจะโชคดีเหมือนกัน ฉันอยากได้อะไรอร่อยๆ ที่ทำให้มีไอฉาสุดๆ เร็วเข้าเร็วเข้าสิแมชชีน อะไรกัน อาหารแมวเหรอ ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดไว้เลย มันเหมาะกับเธอดีนะเจนนิเฟอร์ไม่ ฉันต้องได้ขนมอร่อยๆว้าว มีปุ่มกดออกมาด้วย งั้นฉันขอกดก่อน อ๋อเกิดอะไรขึ้น และนี่คือแขกผู้มีเกียรติของฉัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ challenge งั้นก็ถึงเวลากดปุ่มแล้ว เย้ ฉันต้องโชคดีแน่ๆ ฉันจะกดปุ่มสีส้ม เลือกได้ดีเจนนิเฟอร์ จะออกมาเป็นอะไรนะ มันคือนูเทลล่า เธอโชคดีสุดๆ และเพราะฉันมีนูเทลล่าเป็นถังให้เธอ และมันเป็นของเธอทั้งหมดเลยเจนนิเฟอร์ โอ้กลิ่นหอมสุดๆ นูเทลล่า ฉันไม่ปฏิเสธแน่ๆเจ้าตัวตลกเทลงมาอีก ไม่ต้องยั้งเลย ตามใจเธอ ทุกอย่างเลย เทจนหยดสุดท้าย โอ้ โอ้มีบางอย่างตกใส่หัวฉัน ใช่ มันคือถังนูเทลล่า และนี่น่าจะเป็นสัญญาณว่านูเทลล่าหมดแล้ว ของที่ถูกเทลงไปที่เจนนิเฟอร์น่าต้องอร่อยสุดๆแน่ๆ ฉันน่าจะโชคดีเหมือนกัน ว้าว เธอพูดถูกมีอา เธอได้มาร์ชเมลโล่ และฉันก็มีถุงใหญ่ๆให้เธอ เธอจะได้ไม่ต้องทนหิวด้วย โอ้ฝนตกมาเป็นมาร์ชเมลโล่ ฉันจะรับมันด้วยปาก เข้าแล้ว ว้าว ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว เจนนิเฟอร์ เตรียมแก้วของเธอไว้นะ มีอา เธอกำลังทำอะไรนะ ไม่เอานะ อย่าขึ้นเสียงสิ ดูก่อนสิ มาร์ชเมลโล่จะขาดนูเทลล่าได้ยังไง อร่อย และเธอก็มากับความคิดดีๆ ว้าว ในกล่องของมีอามีมาร์ชเมลโล่เต็มไปหมดเลย บางทีเธออาจจะแบ่งกับฉันบ้าง มีอานี่มันก็นานแล้วนะ แบ่งมาร์ชเมลโล่ให้ฉันบ้างสิ เธออยากได้มาร์ชเมลโล่เหรอ เออทำไมจะไม่ล่ะ เอาไปสิ มีอาทำอะไรน่ะ ฉันไม่แบ่งหรอก นี่มันมาร์ชเมลโล่ของฉัน และฉันจะกินมันคนเดียว แต่กล้าสุดๆ งั้นฉันขอมาร์ชเมลโล่บ้าง กดปุ่มเลย เทลงมาเลยเจ้าตัวตลก ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะ แต่มันไม่ใช่มาร์ชเมลโล่ โอ้ อะไรกัน หัวของฉัน ระวัง ชัดเลยว่ามันไม่ใช่มาร์ชเมลโล่นุ่มๆ โอ้ กระดาษชำระเหรอ งั้นนี่คือโอกาสดีๆที่จะแกล้งมีอาแล้ว เธอจะได้รู้ถ้าตะกะเกินไปจะเป็นยังไง อ๋อมันเกิดอะไรขึ้น นี่มันคือกระดาษเช็ดก้นเหรอ แล้วรอยนี่มันคืออะไร นี่ เธอควรเฝ้าขนมของเธอให้ดีนะยายจอมตะกะอร่อยจัง ฉันเลอะไปหมดเลย ฉันอยากอาบน้ำสุดๆ ไม่มีการอาบน้ำจ้ะ มีแค่เธอและปุ่ม อ่ำกันได้ ฉันจะกด2ปุ่มเลย ตัดสินใจได้ดีมาก น้ำผึ้งและแป้ง โอ้ใช่ มันต้องออกมางดงามสุดๆ เปิดฝาออกและเริ่มกัน เอามีอะไรบางอย่างถูกเทลงมาที่หัวฉัน มันหวานมาก และมันก็คือน้ำผึ้ง ฉันชอบน้ำผึ้ง ดีใจที่เธอชอบ และตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น อร่อย อย่าขยับนะ อ๋อมีบางอย่างตกลงมาใส่ฉัน อะไรขาวๆ มันใช่หิมะหรือเปล่าดูเหมือนจะไม่ใช่ อ๋อมันคือแป้ง ถูกแล้วขอให้สนุกนะ แล้วเธอคิดว่าฉันจะสนุกยังไง ไม่รู้สิมีอาแต่เธอดูดีมาก เธอเหมือนกระสอบแป้งเลยตอนนี้ พูดให้น้อยทำให้เยอะเจนนิเฟอร์ เอาล่ะฉันคิดว่าปุ่มสีชมพูน่าจะไม่อันตราย และมันก็ทำให้เธอได้ซีเรียลยูนิคอร์นยินดีด้วย ว้าว ฉันรู้สึกถึงมันได้แล้ว งั้นฉันจะไม่ทำให้เธอละมานอีกต่อไปอ้าปากกว้างๆนะเจนนิเฟอร์ อร่อย กินให้อร่อยนะ เพราะเธอไม่รู้ว่าโชคจะเข้าข้างอีกเธอถึงเมื่อไหร่ อ๋อนึกออกแล้ว ฉันมีถังนูเทลล่าฉันมันเก็บของกินได้ และมันยังสะดวกขึ้นที่จะกินแบบนี้ ดีสุดๆ เธอสามารถกินมันเต็มคำด้วยมือเลย ฉันหวังว่าทุกวันน่าจะเป็นแบบนี้ ก็เจนนิเฟอร์ ฉันดีใจที่เธอมีความสุขนะ และฉันจะยิ่งดีใจไปกว่านี้ ถ้าเธอได้เพิ่มอะไรให้ฉันสักหน่อย และเธออยากได้อะไรล่ะ โอ้ เธอได้รับนม จะเป็นอาหารเช้าได้ไงถ้าไม่มีนม ฉลาดมากเจนนิเฟอร์ แบบนี้แหละ ดีขึ้นเยอะเลย ฉันจะเอาถังมารองไว้ในขณะเดียวกัน ฉันก็จะกินกินเคี้ยวๆไปด้วย อร่อย ดีจัง นี่เจ้าตัวตลกแล้วฉันล่ะ ดูสิ ฉันกดปุ่มแล้วรีบๆโยนของอร่อยลงมาเลย ฉันไม่อยากทำให้เธอผิดหวังนะมิอา แต่อาหารหมาคงพูดว่าอร่อยไม่ได้ แต่มันต้องสนุกแน่นอน เอ๊ะเหม็นสุดๆ ฉันไม่ได้อยากได้แบบนี้ พอได้แล้ว พอที ฉันไม่อยากเล่นเกมของแกอีกต่อไปแล้วเจ้าตัวตลก
Stop the presses!
ตราบใดที่เธออยู่ในกอง ฉันคือกฎ ตอนที่ฉันได้ออกไปจากที่นี่ เธออยู่ห่างๆไว้ดีกว่า ดูสภาพของเธอสิมิอา มันดูน่ากินสุดๆ แต่ไม่มีเวลานั่งดูแล้ว มากดปุ่มต่อไปกันดีกว่า วันนี้ฉันโชคดีสุดๆ ก็กด2ปุ่มไปเลย เป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมาก และทุกการตัดสินใจย่อมมีผลลัพธ์ตามมา คู่สุดโปรดของฉันอยู่บนหน้าจอแล้ว มาเริ่มกันด้วยไข่ดีกว่า โอ๊ยมันเจ็บ มันคือก้อนหินเหรอ ไม่ใช่ มันคือไข่สดๆเลยโชคร้ายสุดๆ โดนจังๆเลย ไม่เอาน่าเจนนิเฟอร์ เธอทำใจได้หรือยัง ถ้าเธอยังจำได้เธอกดไป2ปุ่มนะ ยังไม่หมดเหรอ ตอนนี้ก็ขนนก โอ้ขนนกเต็มไปหมดเลย ใช่เลย ตอนนี้โชคไม่เข้าข้างฉันแล้ว และตอนนี้ฉันดูเหมือนไก่เลย แกทำแบบนี้กับฉันได้ไงตัวตลกขนไก่เดินเข้ากับเธอมากเจนนิเฟอร์ หัวเราะไปเถอะ หัวเราะอะไรอยู่ล่ะ กดปุ่มเร็วเข้ามีอา เอาเลย จะกดปุ่มไหนดีนะ เอาล่ะปุ่มนี้แหละ ว้าว โชคดีสุดๆ ซอสพริกตาบาสโก อดทนไว้นะมีอา มันจะดีกว่าเธอไม่อ้าปาก ขอบคุณสำหรับความแนะนำแต่ไม่เทซอสมันจะดีกว่า มันเป็นกฎนะมิอาและเราต้องอดทน แค่ต้องรอให้มันให้หมดสินะ อ๋อหมดแล้วสินะ อ๋อมันเข้าปากของฉัน ฉันกำลังติดไฟ เยี่ยมเลย เอาไม่นะไฟไหม้ ไม่มีเหตุผลอะไรต้องมาราดซอสพริกใส่กันนะ ไม่เป็นไรนะวีอาเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองฉันใส่ชุดดับเพลิงและตอนนี้ฉันก็ดูเหมือนนักดับเพลิงเลยถึงเวลาดับไฟ โอ้ขอบคุณ ตอนนี้ฉันก็เปียกสุดๆแต่ไม่มีไฟแล้วทำดีมาก งั้นก็เยี่ยมเลยฉันว่า challenge ครั้งนี้สำเร็จไปด้วยดี ว้าวเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอ๋อ ตอนนี้เราถูกขังแล้วแต่เดี๋ยว หยุดไวๆก่อน ดูเหมือนจะมีอะไรน่าสนใจอยู่ที่นี่ แมรี่เธอกำลังทำอะไรน่ะ ฉันพยายามจะเปิดกล่องนี้ ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน มาดูกัน ดูสิมีอย่างอื่นอยู่ตรงนั้นด้วยต้องเป็นกุญแจแน่นอนที่อยู่ในกล่องพวกนี้ ฉันไม่ล้วงมือเข้าไปแน่ๆงั้นมานับเลขกัน ฉันต้องเป็นคนหยิบกุญแจสินะ แต่เหมือนว่าฉันต้องควานหากุญแจ โอ้ มีอะไรเปียกๆอยู่ข้างใน น่าจะเป็นน้ำธรรมดา เอาล่ะมาดูกัน นี่มันไม่ใช่กุญแจนี่แต่เป็นปลา ดูสิมันสวยขนาดไหนฉันจะเอามันกลับลงไปในน้ำให้เร็วที่สุด เราอยากได้อย่างอื่นมากกว่า และเราก็เจอกุญแจแล้วแมรี่มากับฉันสิกุญแจสีแดงหมายความว่าเธอต้องใช้มันเปิดกล่องสีแดง มาดูกันเถอะมีอะไรอีกข้างใน เดี๋ยวก่อน นี่มันระเบิดไดนาไมต์ข้างใน ระเบิดไดนาไมต์ ระเบิดไดนาไมต์ โอ้น่ากลัวสุดๆเราจะทำยังไงดี ฉันมีความคิดที่ดีแล้วหวังว่าฉันพกที่ตัดสายไฟมาด้วยนะ นี่ไงล่ะ แมรี่เธออยากเป็นคนตัดไหม เธอทำเองดีกว่า ฉันจะลองดูหวังว่าฉันจะไม่ระเบิดไปพร้อมกับระเบิดไดนาไมต์นะ ดูเหมือนว่าสีเหลืองจะเป็นสีที่ถูกนะ มันได้ผล มันไม่ได้ผลต่างหาก แต่ตอนนี้ฉันต้องการไม้ขนไก่ เฮ้ย
Bingo!
นี่มันแย่สุดๆ แมรี่หยุดเล่นได้แล้วไปกุญแจอันต่อไปกันเถอะ เร็วเข้า เอาล่ะฉันเข้มแข็งฉันทำได้ สงสัยจังว่ามันคืออะไร ดูเหมือนว่าจะมีหู โอ้ ใช่แล้วมันคือเยลลี่หมี แต่มันก็ยังอร่อยด้วยแต่ฉันต้องรีบหากุญแจแล้ว นี่ไงล่ะ และฉันจะไม่ทำมันหล่น โอ้ มีอาเปิดกล่องสิ
Cool.
อยู่ตรงนี้ไงเปิดเองเลย
Thank you.
งั้นมาดูกัน
Hmm.
ว้าว
Wow.
ฉันมี glitter เต็มหน้าไปหมดเลย เธอแต่งหน้าสวยๆได้เลย
Yeah!
เธอจะแต่งหน้าไปทำไม ไปหากุญแจอันใหม่ดีกว่า
Let's go!
หวังว่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวข้างในนะ น่าสนใจจัง มีบางอย่างเคลื่อนไหว บางทีอาจจะเป็นไดโนเสาร์หรือจระเข้ ไม่หรอก มันใหญ่เกินไป มาดูว่าอะไรอยู่ข้างใน ว้าว ฉันไม่เคยเห็นกิ้งก่าคาเมเลียนตัวเป็นๆมาก่อนเลย น่ารักจัง ฉันว่าฉันส่งมันกลับไปพักผ่อนดีกว่า ฉันแค่ต้องการกุญแจ นี่ไงล่ะ ถึงเวลาเปิดกล่องสีเขียวแล้ว เอาละมาดูกัน สงสัยจังว่าข้างในเป็นอะไร แล้วจะใช้ปืนยิงเงินยังไงเนี่ย
Oh.
เอามาดูกัน ว้าว มีเงินเท่าไหร่กันเนี่ย และทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันรู้สึกเป็นสาวที่รวยที่สุดในโลก กลิ่นของเงิน ฉันรวยสุดๆ ถึงเวลาเลิกเพ้อฝันได้แล้ว เอาเงินมาให้ฉัน แต่ก็ไปเอากุญแจอันต่อไปได้แล้ว
Oh. Hmm.
ถ้าฉันแอบดูนิดหน่อย ฉันเห็นหมดนะ งั้นฉันจะเอากุญแจออกมาอย่างซื่อตรง ฉันรับรู้ได้ถึงสัมผัสดีๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนทรายเหนียวๆ และนี่ไงล่ะกุญแจ ถึงเวลาเปิดกล่องสีน้ำเงินแล้ว
Awesome!
เอาล่ะ มันมีอะไรอยู่ข้างในนะ อะไรเนี่ย
What?
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันดึงเชือก ว้าว พอดึงเชือกออกมามีเม็ดออบิสออกมาด้วย ดึงอีกสิ
Hmm.
ฉันคือราชินีเม็ดออบิส เจ๋ง ว้าวว้าวว้าว และดูเหมือนมีกุญแจปรากฏขึ้นมาแล้ว
Oh.
ถึงเวลาที่ฉันต้องไปเอาบ้าง สงสัยจังว่าอะไรข้างใน อ่ะ มันคือไส้เดือน เราต้องเอากุญแจออกมาให้เร็วที่สุดจะได้ไม่ต้องจับมันอีก อีฉันจะอ้วกแมรี่ช่วยฉันด้วย เฮ้ย เธอยังชั่ว เจ๋งจังฉันได้โต๊ะสีชมพู ข้างในก็เป็นสีชมพูด้วย แต่โฟมมันไม่น่ารักเท่าไหร่นะ ฮ่าฮ่านั่นตลกจัง เธอคิดว่าตลกเหรองั้นฉันจะเป่ามันใส่เธอ แมรี่ตาเธอแล้ว หลังจากรอบไส้เดือนฉันก็กลัวที่จะเอามือเข้าไปข้างใน มันเป็นอะไรที่น่าขยะแขยงอีกแล้วเหรอ แต่เธอต้องเอากุญแจนะ ฉันผ่านรอบไส้เดือนมาได้ถึงจะน่ากลัวแค่ไหนเธอก็ต้องผ่านไปให้ได้ มันคืออะไรอะ มันคือลูกตา มันคือเยลลี่และมันอร่อยด้วย เธอเป็นอะไรไปมันก็แค่ขนม หากุญแจต่อไปสิ อยู่นี่ไง งั้นก็ถึงเวลาของตู้สีฟ้า ไปเปิดมันกัน เราไม่ไหวแล้วที่จะดูว่าอะไรอยู่ข้างใน มีอาเธออยากเป็นคนกดปุ่มไหม เรียบร้อย เดี๋ยวนะอะไรกัน ดีนะที่ฉันเป็นคนกดไม่อย่างนั้นฉันคงต้องเป็นคนยืนให้สีฟ้ามากๆนั้นหล่นลงมาใส่ งั้นฉันจะไปเอากุญแจอันต่อไปดีกว่า นี่มันอะไรกัน อ๋อ ผมเหรอ น่าขยะแขยงสุดๆเลยอี แล้วโยนมาที่ฉันทำไม ยายน่ารังเกียจสุดๆฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ก็นะแล้วกุญแจอยู่ไหนกันอ๋ออยู่นี่ไงถึงเวลาปลดล็อกกล่องที่มืดที่สุดแล้ว
Hey, come on!
แต่ปรากฏว่ากล่องที่มืดที่สุดมันมีขนมอยู่ข้างใน คุกกี้ และมันเต็มไปด้วยโอรีโอ มีอาขอให้ฉันบ้างสิ อ๋อขอบคุณนะ
What? Oh my god.
มีอาเธอนี่ตะกะมากเลยเธอกินคุกกี้คนเดียวจนหมดเลย อ๋อก็มันอร่อยมาก ก่อนอื่นฉันต้องหากุญแจ มันคืออะไรเหนียวเหนียวมึกเมื่อ น่าจะเป็นไข่ดิบ แต่ฉันต้องหากุญแจ อ๋อนี่ไงล่ะ มาดูกันเลยว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องสีเหลือง มีอาเธอจะเปิดมันไหม แน่นอนว่าเธออยากแต่ฉันไม่ให้หรอกถอยไปเถอะ ฉันเลยว่ามีอะไรเจ๋งๆอยู่ข้างใน ฮะมีอะไรจริงๆอยู่ข้างในจริงๆด้วย ฉันไม่เคยเห็นอะไรตลกขนาดนี้มาก่อนเลย หยุดหัวเราะนะไปเอากุญแจดอกสุดท้ายดีกว่า เราเข้ามีอา ก็ได้เจ้าลูกเจี๊ยบ เอาล่ะ อะไรอยู่ข้างในน่ะ มันคือหนอน เราต้องรีบเอากุญแจออกมาให้ได้ ฉันกลัวจนเกือบจะเป็นลมแน่ หวังว่ามันจะมีอะไรดีอยู่ในตู้นะ มันคือกุญแจสู่อิสรภาพของเรา เราผ่าน challenge นี้ไปได้แล้ว ถึงเวลาออกไปแล้ว นั่นมันเยี่ยมไปเลย เราต้องไปแล้ว มันได้ผล ออกไปกันเถอะ